สลักตั้งหาก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แม่มิวผ้ากระสอบฟรีซักอบรีดค่ะ วันนี้เราเปิด KWE 302A จ้ะ
โอ้ยังไม่ได้ตะกร้าเลย ไม่ได้ตะกร้า
เราใส่ถุงเลยก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ถุงเลยของแม่ไม่นี่เอ้ยของแม่ปานเดี๋ยวใส่ถุงเลย
เอาใส่ถุงเลย
KWE 302A จ้ากระสอบนี้เป็นยีนเด็กล้วนนะคะ กระสอบนี้เหมาทั้งสอบราคาของแม่ปราณปียา แม่ปราณปียา
เมื่อไหร่จะเปลี่ยนที่ตัดสักที นั่นไงกันไก่ โหเรามาโทษกัน
คุณหาอะไรกัน
หากันไก่ เมื่อกี้กำลังสับสนอยู่
มาค่ะ KWE 302A เป็นยีนเด็กล้วนนะคะ ใครสนใจดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะจ๊ะ ร้านเรามีบริการฟรีซักอบรีดนะคะ หรือยกกระสอบไปเปิดเองก็มีส่วนลดนะคะ ทักแชทสอบถามรายละเอียดได้ที่แม่มิวผ้ากระสอบฟรีซักอบรีดเลยค่ะ
โอ้โห
มา
โอ้พี่ใหม่รอคำนี้มาตั้งนานเนี่ย ขึ้นมาทาง
เหนื่อยอายว่ะเลย
รอตั้งนาน
ไอ้ใส่เชือกไอ้เข็มไม่ได้เย็บก็ไม่ได้ เฮียนี่
โอ้มัน
มาหรือยังแม่ปานมาหรือยังคะ
อ่ะ
แล้วใส่ถุงให้ด้วยใส่ถุงกระสอบเลย
จริงหรือเปล่า
ดูซิมันจิ๋วไหมแม่ปราณ จิ๋วไหม
ไม่รู้
จ้ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปโอเค
โอ้พี่ใหม่
แม่ปราณจิ๋วไหม ก็จิ๋วอยู่นะ เร็วๆรีบโยนตัวออกกับแม่ปรานมาเห็น
แกคงไม่ดูร้อนหลังหรอก
ว้ายแม่ปานเอ้ย จากตัวไหนจิ๋วนี่น่ะตายแล้ว อันนี้เป็น KWE นะคะ 302A ยีนเด็กล้วนครับยีนเด็กล้วน
เอาไปที
ดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ เผื่อใครสนใจจอง โอ้ยไปเรียกแม่มิวมาดูสิ
จิ๋วไหม
จิ๋วจริงๆ จิ๋วตรงไหน จิ๋วไหม
จิ๋วไหม
ใครเป็นคนเลือกกระสอบ
โอ้โห
จิ๋วไห
ฉันไม่ได้จิ๋วหรอดูสิ ดูสิ
สงสัยแม่ปลาจะได้เปิดต่อไปเรื่อยๆ
แอนดูสิ เออทำไมแอนตัวใหญ่วะ เออ
หาตัวจิ๋วไปเจออยู่ตรงไหน
ดูสิ เออ
โอ้
คิดในทางที่ดีจิ๋วอาจจะอยู่ใต้กระสอบ
ดูสิ ใช่ใช่เราอาจจะเอาใต้กระสอบขึ้นมาเปิด
แอนดูสิแอน หนึ่งตัว
นี่เจอแล้วหนึ่งตัวเย้
เดี๋ยว อุ้ยแต่นี่ขาเดฟอ่ะหนึ่งตัว
นี่หนึ่งตัว นี่จิ๋ว
อุ้ยมิกกี้เฮาครับมิกกี้เฮาครับแยกจิ๋วลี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 
อุ้ยอะไรนะ ลีลีลี ลีหล่อ
แยกจิ๋วอุ้ยขาเดฟตัวนี้สวยว่ะเหมาะกับฉัน
อันนี้เอาจิ๋วจิ๋วแยกให้ต่างหาก
ขาจ้ำขาจ้ำสวยเลยครับยินเด็กครับยินเด็กครับ
นี่จิ๋วจิ๋วจิ๋ว ดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะเผื่อใคร
เออแยกไว้ตั้งหากดูสิแยกไว้ตั้งหาก
สนใจสั่งซื้อได้
เก่งหล่อครับยินเด็กนะจ๊ะใครจะจองจองได้เลยครับเดฟจ้าเดฟเดฟเดฟ
ตาย ตายแม่มิวก็ยังใส่ได้
ยูนิโคไซส์อะไรดูดิ อุ้ยนี่เก่งชาย
M
โคตรเท่เลยนี่ไม่ ได้
M M
สะโพกใหญ่เออแต่นี้ผ้าโคตรดีเลยนะ
มันไม่ยืดแต่มันยืดไหมเฮ้ยมันก็ยืดอยู่นะ M ได้อยู่
โอ้นี่ทรงคาโก้อย่างสวยเลยลูกค้า ยินเด็กพร้อมส่งจ้าใครจะยกกระสอบมีพร้อมส่งนะจ้าลูกค้าจ๋า อุ้ยเมโซ่ ว้ายเมโซ่จ้า นี่เมโซ่สีชมพูด้วยลูกค้า ลองเดี๋ยวเปิดดูที่แถที่แถที่แถ อุ้ยแต่มีขาเดฟสวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้า
อันนี้เหมือนกระสอบแรกของแม่ปานเลยว่ะ
เดฟแบบสวยๆเลย นี่ใส่6 เดือนครับ ดูสอบมันใช้อะไร ดูซิว่ากี่ตัวเออสามโต
นี่จิ๋วอยู่นี่
โอเค
จิ๋วเนาะ
ลูกชายยังรอเลยครับ
120
ยังเท่เลยครับ
ยีนนะคะยีนเด็กล้วนค่ะ
ยูนิโคครับ
สนใจสั่งซื้อสั่งจองได้เลยนะจ๊ะยกกระสอบไปเปิดเองมีส่วนลดนะคะ
มาใครจะเอายกกระสอบไปเปิดเองยินเด็กผ้ายืดนุ่มใส่สบายนะคะเนี่ยค่ะยินนิ่มสวยๆเลยจ้า
ผ้ายืดด้วยแม่ยีน
เอากระสอบใหม่มาแกะดู ยังเท่เลยครับเอาใครจะเอากระสอบนี้ลูกค้าจองได้เลยครับ ยินเด็กครับ นี่ซักอบรีด 9,900 บาทค่ะเร็วๆลูกค้าจ๋า
โอ้หนึ่งกระสอบ100 กิโลไม่ถึงหมื่น
นี่ จิ๋วครับ
สวยมากแม่ยีนเด็ก
9,900 เลยใครจะเอาค่ะ
ซักอบรีดให้ฟรีนะคะ
ยินเด็กค่ะมีตั้งแต่ไซส์80จนถึงไซส์150นะจ๊ะ Uniqlo ทั้งนั้นเลยลูกค้านี่
ใส่ได้ทั้งเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายเลยดู Uniqlo รีมี
GU Uniqlo ทั้งนั้นเลยค่ะ ไซส์ได้ครบไซส์เลยลูกค้าค่ะ กระสอบนี้ว่างอยู่จ้าใครจะจองยีนเด็กครับ
MPS ค่ะ
มาเร็วมาเร็วไม่เห็นเว้นขึ้นเลย แป๊บนึงนะ
ก็แยกก็ไปแยกแม่ปานแล้วนะ
ไหนจิ๋ว
เอ๊ะ
ตอบนั้นยังจิ๋วอยู่เลย
โอ้ยินเด็กค่ะลูกค้าจ๋า ยินเด็กยินเด็กนะจ๊ะ
เลยแม่ปังเปิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ปัง
ยังเท่เลยครับ
เปิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ปัง
120
ไซส์110 ยังสวยเลยค่ะ
เออ 120 นั่นแหละจิ๋ว เย่ได้จิ๋วแล้ว
นี่
โอ้นี่ทรงคาโก้ครับลูกค้า
แกรู้จักจิ๋วพอกระเทิน
ขาจ้ำ Uniqlo ค่ะ120ลูกค้า ชุบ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 
แต่ผ้าก็ใหม่สะอาดนะคะแม่ ยกกระสอบไปเปิดเองมีส่วนลดนะจ๊ะ
ขาบ้านแบบยังสวยเลยลูกค้าจ๋านี่ อันนี้ใครไม่อยากตัดขุยลูกค้าขาเอายินเด็กไปนะจ๊ะนี่ ผ้าแบบว่าใส่ง่ายใส่สบายลูกค้า ผ้าใส่ง่ายใส่สบายเลยค่ะโอ้ขาโก้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยมีสายผูกเอวด้วยนะจ๊ะยืดหยุ่นยืดหยุ่น ยืดหยุ่นครับ ยินเด็กยังสวยเลยค่ะ
หล่อมากเลย หล่อมากเลยจ้ะ ยีนเด็กล้วน
Uniqlo GU ทั้งนั้นเลยลูกค้านี่ ขาลงขาเดฟแบบสวยมากผ้าสวยสะอาดลูกค้าค่ะ ใครจะเอาลูกค้าค่ะ
ใช่ผ้าสวยสะอาดจ้ะ ยกกระสอบไปเปิดเองก็มีส่วนลดนะจ๊ะ
ดูค่ะเดฟยังสวยเลย ใครจะยกกระสอบรีวิวนะคะว่างอยู่ค่ะ เอาใครจะเอากระสอบนี้ลูกค้าขา นี่พับส่งเลยลูกค้าขา 6,900 บาทนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
จาก 9,000 9,900
โปรโมชั่นพิเศษจาก 9,900 ลง 6,900 เลยครับ
คือพับส่งเลย
เร็ว
รถดุมาก
รถดุมากพับส่งเลยเหลือ 6,990 บาทจ้ะ
ๆรถดุเดือดมากค่ะลูกค้า ไซส์100 อย่างสวยเลยลูกค้า
อันนี้ป้ายมันไหม
เร็วๆเร็วๆยินเด็กยินเด็กโปรโมชั่นพิเศษนะคะลูกค้าค่ะ
โอ้ป้ายห้อยแก๊ปค่ะแก๊ปป้ายห้อยมือหนึ่งเลย
ซาร่าซาร่าบอยซาร่าบอย โอ้ Uniqlo ทั้งนั้นเลยลูกค้า UCO เยอะมากเลยนี่จากตัวละ พันบวกลูกค้าพาราพันบวกเลย นี่ กางเกงยีนเด็กสวยๆเลยนะคะวันนี้แต่งเท่อย่างจ้าบเลยอย่างจ้าบอย่างจ้าบ
ใครจองกระสอบนี้ค่ะพับส่งเหลือ 6,990 บาทแม่
โปรโมชั่นพิเศษเลยครับโอ้นี่สีสวยมากเลยสียีนตัวนี้สวยมาก
แม่อะไรที่เคยเอายีนเราเหมือนกันแม่ยีนหนูไม่เลย
นี่
อ๋อ ต้องแท็กเรียก
ขาเดฟอย่างสวยเลย
เขาด้วยเขาจะเอาไหม
ขาเดฟอย่างสวยเลยค่ะโอ้นี่ไซส์จิ๋วน่ารักจัง
เป็นไง
ไซส์จิ๋วน่ารักเลย ใครจะเอาพับส่งเร็วๆเข้าบิ๊กจอนไฮชูเรนลูกค้าจ๋านี่ไซส์จิ๋วแบบน่ารักมากแต่งเท่ด้วยนะลูกค้า
ใส่จิ๋ว
อันนี้เขาแต่งมานะลูกค้าไม่ได้ขาดนะลูกค้างานยีนลูกค้าขายง่ายๆเลยนะคะ จำนวนชิ้นเยอะมากลูกค้าขา เราเคยนับได้เท่าไหร่นะลืมนะ
300บวก
3 หรือ 4
สามไม่ใช่เหรอ
3หรือ 400บวกลูกค้าประมาณนั้นแหละลูกค้า
ที่นั่นเราทำถุงละ100
ตกตัวละ20 บาทลูกค้าค่ะ
นี่ใช้จิ๋ว
อะไรพิมพ์เองตอบเอง
ใหญ่
นี่ค่ะเดฟยังสวยเลยค่ะ
จิ๋วกว่าจะวาง
ใส่อุ้ยอันนี้แบบน่ารักมากสีนี้ดูยีนฟอกสวยเนาะผ้าแบบ skinny สวยมากเลย
นี่จิ๋ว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 
ใส่ร้อยแบบน่ารักน่ารักเลยลูกค้าจ๋า
แม่พันพับส่งไปเลยเหลือ 6,990 บาท
เร็วยังสวยเลยครับ
ไม่ต้องซัก เอาไปทำเอง
อุ้ยใหญ่จริง
โอ้นี่แต่งเท่มากนี่
เอ้ยเขาแบ่ง
อันนี้เขาแต่งขามาอย่างสวยเลยลูกค้า
ชั้นผ้าข้างล่างอาจเป็นจิ๋วข้างล่างเป็นจิ๋ว
ปลายใหม่มาก
เมื่อกี้ก็ที่ถุงมันแบ่งชั้นผ้าข้างล่างเป็นจิ๋ว
ใช่
จิ๋วจริงไหม
จิ๋วจริงไหม
ชิล
ไม่จริง
โอ้ยดูลายอย่างเท่เลยลูกค้า
จริงจริงไม่จริง
แล้วมันแบ่งมาทำไมเนี่ย
ขาจ้ำแบบสวยมากเลย
ก็เมื่อกี้เห็นแบ่งถุงมา ไม่จริง
H&M ค่ะ
จิ๋วไม่จริง
3 ขวบแบบน่ารักน่ารักเลยลูกค้า
จิ๋วโกหก
ได้ผ้าใหม่
skinny แบบน่ารักมากลูกค้าจ๋ายืดหยุ่น
ผ้ายังใหม่เลยแม่
ใครจะกระสอบรีวิวนะจ๊ะกระสอบรีวิวว่างอยู่ครับ ยินเด็กครับยินเด็กครับขายง่ายไม่ต้องตัดขุยเลยลูกค้า
นี่อันนี้จิ๋ว
นี่ Uniqlo ไซส์120นะจ๊ะอย่างเท่เลยครับ
จิ๋ว อันนี้แยกจิ๋วอยู่ไหมไม่แยก
นี่ ใครชอบขายยีนเด็กค่ะ
นี่ไง นี่น้องมิกกี้เมาส์
ยีนอย่างสวยเลยค่ะดูขาสั้นอย่างสวยเลยโอ้นี่อย่างเท่เลยลูกค้า ยีนเด็กยีนเด็กค่ะ
ขาม้าก็สวยนะ ขาม้าก็สวยค่ะ
กระสอบรีวิวว่างอยู่นะจ๊ะลูกค้าจ๋า
สวยนะแม่ปลานะ
แม่แววพี่กวินน้องดารินมาดูค่ะ
อ๋อแท็กเรียกแม่แววใช่ไหมโอ้
โอ้โห
แม่ปลาแท็กเรียกแม่แววให้
อือหือ นี่ขาดงขาเดฟยังสวยเลยลูกค้า อันนี้ลูกค้าไปขายตัวละ5959นะคะ Uniqlo ขายดีมากเลยลูกค้าจ๋า
แม่พับส่ง
อุ้ยนี่ทรง cargo แบบสวยมากอันนี้ขาสั้นนะมีขาสั้นด้วยลูกค้าติดบ้าง
ไปเลยลดเหลือ 6,990 บาทจ้ะ
นี่ ใครจะเอากระสอบรีวิวไม่ซักลูกค้าขาโปรโมชั่นพิเศษลดไปเลยจ้า นี่
นี่จิ๋วมาก
อย่างเท่เลยเนี่ยอันนี้ขาแบบเนี่ยใส่ง่ายด้วยนะมันเป็น skinny แบบสวยมากลูกค้า
เป็นยีนยืดค่ะ
ยีนยืดแบบน่ารักมาก เนี่ยใส่ง่ายลูกค้าขา ยีนนิ่มยีนนิ่มยีนยืดเกงขาสั้นนะคะมีสั้นด้วยลูกค้า
นี่สีจิ๋ว
โอ้นี่ไซส์จิ๋วน่ารักดี
จิ๋วก็มีเยอะอยู่
ซาร่าซาร่าไซส์ 90 ยังสวยเลยบิ๊กจอนบิ๊กจอน
จิ๋วก็หลายตัวอยู่แม่
โอ้นี่ลายสวยมากเลย โอ้ยูโคเลยลูกค้าหลักพันหลักพันเหลือหลักสิบ นี่โอ้นี่ก็ทรงสวย อันนี้ขาสามส่วนนะคะขาสามส่วน ยังสวยเลยครับ โอ้อันนี้ทรงสวยจังสีแบบสวยมากอันนี้ทรงคาโก้ นี่ ขาแบบ4ส่วน5ส่วนด้วย อุ้ยแต่ Uniqlo เยอะมากเลยลูกค้าเนี่ย
จิ๋วก็หลายตัวอยู่แม่ปาน
Uniqlo แบบสวยมาก
จิ๋วก็หลายตัวอยู่
Uniqlo แบบน่ารักมากเลยลูกค้าจ๋า
เหมือนมันปนกันเนี่ย
ขาดงขาเดฟ
นี่ก็จิ๋ว
น่ารักมากจ้ะ
ใช่มันปนกันมีทั้งจิ๋วทั้งโต
โอ้แอดวินนะจ๊ะแอดวิน
เนี่ยจิ๋วก็หลายตัวอยู่นะเนี่ยนี่ก็จิ๋ว
สวยมากมีแต่ใหม่ๆลูกค้าเอาไปขาย 2ตัวร้อย2ตัวร้อยนะคะ
นี่ก็จิ๋ว นี่ก็จิ๋วค่ะนี่กองนี้ที่อยู่แอดมินมีแต่จิ๋ว
เนี่ยใครเอาไปลงตลาดนัดเนี่ยลูกค้าไม่ต้องตัด
อันนี้ก็จิ๋ว
อ๋อ
ขุยเลย
เนี่ยมีจิ๋วก็เยอะหลายตัวอยู่
ไม่ต้องตัดขุยเลยใครจะผ่อนกระสอบนี้นะจ๊ะยีนเด็กไม่ต้องตัดขุยเลยลูกค้าค่ะ ใครจะผ่อนนะจ๊ะ
โปรพักส่งเลยเหลือแค่ 6,990 บาทจ้ะ
ใช่
นี่ก็จิ๋ว จิ๋วอยู่
ไม่ต้องตัดขุยเลยลูกค้าค่ะ
เออจิ๋วก็เยอะเนี่ย
เนี่ย ใครจะยกกระสอบมีพร้อมส่งนะคะหรือใครจะกระสอบรีวิวลูกค้าค่ะ นี่ดูป้ายแบรนด์ทั้งนั้นเลยลูกค้าเนี่ยแล้วแบบว่าเนี่ยใส่ง่ายนะคะใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลย ผู้ชายก็ใส่เป็นขาเดฟเท่ๆเลยลูกค้าใส่กับรองเท้าผ้าใบ ทรงสวยมากขาจงขาจ้ำขาจ้ำขาจ้ำโอ้ขาจ้ำนี่ก็เท่จัง โอ้อันนี้อย่างเท่เลยขาจ้ำนี่ เนี่ย ขาจ้ำเท่มากใส่เรียน summer ได้เลยลูกค้าค่ะ ใส่ง่ายด้วยอุ้ยนี้จิ๋วแบบน่ารักน่ารักเฮ้ยอันนี้ทรงเท่จังไซส์100เหรอเนี่ย ดูหน่อยทรงเท่มาก100 110เนาะ 3-4 ขวบลูกค้าน่ารักมาก โอ้ยดูดิ แล้วแบบว่าผ้าเขาแบบดีมากเลยเนี่ยเห็นไหมลายแบบสวยมาก ผ้าดีมากนะคะ
ไซส์จิ๋วก็หลายตัวอยู่แม่ปาน
ใครจะโผล่นะคะใครจะโผล่มาเอาเลยลูกค้า นี่ขาดงขาเดฟน่ารักมาก เนี่ย3ส่วน4ส่วนจำนวนชิ้นน่าประมาณ400ตัวลูกค้า
ใช่ค่ะ
300ถึง400 ตัวลูกค้าหรือไม่ก็350บวกแหละ
400 ตัวบวก
เนี่ยทรงสวยขาจ้ำยังสวย Uniqlo ขาจ้ำน่ารักมากเลยค่ะยูโคจ้ำ ส่วนใหญ่แบรนด์หลักๆก็จะเป็น Uniqlo ลูกค้า เนี่ยมันเป็นแบบใส่ง่ายมากเลยไหมขายง่ายลูกค้าเพราะว่ามันเป็นยีนยืด เอาขาย2ตัว100ก็ได้นะคะ ต้นทุนตกตัวละ20 บาทเนี่ยยูโคเยอะมากลูกค้าเห็นป้ายไหม เห็นป้ายไหมจ้าเธอจ้าเธอ นี่ไซส์90ก็เท่นะคะแก๊ป2ขวบ ยูโคดิยูโคเต็มเลยค่ะใครจะเอานะคะกระสอบรีวิวว่างลูกค้าค่ะใครจะเอากระสอบรีวิวทักแชทได้เลยจ้าเนี่ย ยีนเด็กนะจ๊ะรีวิวว่างค่ะ
โอ้พับส่งลดเหลือแค่ 6,990 บาทนะจ๊ะเฉพาะในไลฟ์สดวันนี้เท่านั้นนะคะ
มาเร็วยีนเด็กว่างอยู่จ้ะ
ยีนเด็กล้วนจ้า
แม่ปลา
ใครจะผ่อนทักแชทได้เลยจ้า
แต่ผ้าก็ใหม่นะแม่ปาน
ผ้าใหม่เลยค่ะสวยสะอาดลูกค้าค่ะ เรื่องผ้าคือสวยสะอาดจ้า
เนี่ยที่มันขาดนี่มันเป็นลายเขานะคะลายของเขา
อันนี้เขาแต่งลายนะลูกค้าไม่ได้ขาดนะ
ใช่
ถ้าใส่รีวิวจะสวยมากเลย คุ้มมากลูกค้าไปขายเนี่ย2ตัว100ก็ได้กำไรแล้วนะ
กระสอบนี้ประมาณ400ตัวบวก
นี่
ถึงอยู่หรอกเพราะว่า
ไม่ประมาณ 300ตัวเราจำไม่ได้แล้ว350บวกมั้งที่เรานับเนาะ
300 400แหละ
เนี่ย ทรงแบบน่ารักมากเลยไหม
เพราะตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ ก็ไม่ได้จิ๋วอยู่กลางๆ
กลาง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 ไซส์กลางกลางไซส์เด็กกำลังใส่ เด็กป.2 ป.3เงี้ยลูกค้าอุ้ย Uniqlo นี้สวยนะยูโคสวยๆเลยลูกค้าค่ะ เนี่ยขาจงขาจำนะ Uniqlo แบบน่ารักมากเลยยูโคทั้งนั้นเลยครับ ยูโคทั้งนั้นเลยค่ะโอ้ยูโคเยอะมากนะคะใครเล่นแบรนด์ยูโคลูกค้าใครเล่นช็อคยูโคเนี่ยยูโคทั้งนั้นเลยนี่ โอ้ยแต่จริงๆคือน่าใส่จริงๆลูกค้า เนี่ย
หนึ่งกรู
จริงๆคือน่าใส่จริงๆเพราะว่าเนี่ย Uniqlo ทั้งนั้นเลยนะคะยูโคทั้งนั้นเลยลูกค้าค่ะ
ผ้ามันยืดด้วยค่ะ
ใช่ เอาไปขาย2ตัว100 2ตัวละอุ้ยแก๊ปอย่างเท่เลย แก๊ป แต่เขาแต่งสวยมากเลยนะลูกค้า
โอ้ยตัวนี้ลีค่ะ
เนี่ย Uniqlo ทั้งนั้นเลยนะคะ สายมันจะปรับเอวได้ลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่องเอวเลยนะเวลาขายอ่ะ เนี่ยปรับเข้าปรับออกได้เลยค่ะอู้อย่างสวย อันนี้ทรงอย่างเท่เลยนะขาจำขาจำใส่พับขาเป็นทรงเดฟก็น่ารักมากเลย โอเคใครจะลูกค้าใครจะรับลูกค้าทักแชทได้เลยนะจ๊ะสีตัวนี้สวยมากเลยนี่ เดฟจิ๋ว โอเคขอบคุณมากค่ะ